สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแฉไฟจราจรจุดรถชนหมอกระต่ายใช้งานจริงไม่ได้ จากกรณีเหตุสะเทือนใจคนไทยเมื่อ10ตำรวจตรีนรวิทย์บัวดก ผู้บังคับหมู่กองร้อยที่2กองกำกับการ1กองบังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชนขี่บิ๊กไบค์ชนหมอกระต่ายขณะข้ามทางม้าลาย จากนั้นได้มีการดำเนินการติดตั้งสัญญาณไฟจราจรจุดข้ามทางม้าลายดังกล่าว ซึ่งเป็นสัญญาณคนข้ามถนน หากกดแล้วจะเปลี่ยนเป็นไฟแดงให้คนข้ามและรถต้องหยุดทว่าในเพจ Rabbit Crossing ทางกระต่ายโพสต์แฉในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2565 ว่าไฟจราจรนี้ไม่สามารถใช้งานได้ ติดตั้งไฟจราจรแต่ใช้ไม่ได้มากกว่าเดิม ทางม้าลายที่หมอกระต่ายโดนชน มีการแก้ไขมากมายแต่กลับมีการเอาไฟสัญญาณที่ยังใช้ไม่ได้มาใช้ จากคลิปกดไปปรากฏว่าสัญญาณไฟคนข้ามไม่เปลี่ยนเป็นสีเขียว แม้จะรอจนครบนาทีแล้ว กดไป3รอบก็ไม่เขียว แบบนี้คนข้ามยิ่งต้องข้ามตอนเป็นไฟแดงคนข้ามหรือ นอกจากเป็นความผักชีโรยหน้ายังเป็นอันตรายแก่ผู้ใช้ในตอนนี้อีก ขอบพระคุณคลิปจากผู้เดินเท้าที่ถนนพญาไทที่ส่งมาให้นะคะ สังเกตจากในคลิปว่าพอกดแล้วรอแล้ว ตัวเลขนับเวลาถอยอยู่แค่แป๊บเดียวแล้วก็กลับมาเริ่มใหม่ค่ะท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ